อืม
เห็นมันงาม
ไปทาเรียบร้อยแล้วครับผม
แม่นพ่อว่าสิต้มใส่มดแดงนี่
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องโอ้
เพิ่มความหอมปรุงความดี
<laughs> สุดยอดพี่น้องเป็นได้กินบ่ครับไอเด้ครับบ่แม่นบ่ได้เด้อครับนี่เครื่อง ความจี๊ดจ๊าดเนาะครับเนาะ
พ่อ ซิม
แต่ว่าเบิ่งแต่หน้าตาก็ว่ามันสุกเท่านั้นแหละครับ
โอ้ในการเลยลูกบ่ต้องเพิ่มหยังแล้วนะ
แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นลงโต๊ะเปี้ยแม่น
สวัสดีครับผมผมตั้มอีสานบ้านน้อยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็หลังจากเหตุการณ์เหตุงานแล้วครับพี่น้องโอ้เมื่อยหลายครับเหตุงานมาแบบ เกือบครึ่งเดือนครับผมจังสิได้หยุดครับเมื่อยครับมื้อนี้ก็กลับมาบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับผม ก็พาทรายกลับมาบ้านครับผม อันนี้ก็
อ่าพอดีแล้วบัดนี้พ่อสิพาไปต้มปลากินข้าวแลงมาฮอดแล้ว
เฮ็ดหยังล่ะพ่อ
อ่าสวัสดีครับบัดนี้สิต้มปลาสู่ลูกกินได้บัดนี้
ครับผม
อ่ะมาพี่ละลูก หมองเก้าห้องพี่ละ
พ่อเพิ่นท่า <laughs> ตั้งแต่
ไว้กินนู่น
ตั้งแต่สี่โมงแลงแล้วพ่อ
กินนู่นมานั่นจังขัวก็ได้นะลูกได้กินนู่นนำนี่นะ
โอ้กินนุ่นมนต์ตัวนี้พ่อ
เออเอออัน
โอ
แม่แม่ใคร้สมมตินะเดี๋ยวพ่อสิ
พ่อพ่อไปซื้อมาจากทางไหนครับ
ซื้อน้ำปลาทูนตัว
อ๋อ
ให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะตัวงามห้าสิบบาทนะ
จักบาทนี่พ่อ อืม
ได้ประมาณร้อยตัวนี่แหละ
อืม
เห็นมันงามพอก็เลยซื้อไว้ถาก็น่าสนุกอ่ะเดี๋ยว
แม่นแมงกินนุ่นมนต์บ่พ่อ
แมนอยู่ลูกแม่น
แม่นบ่ครับอ๋อ
ปีกมันจะออกมนๆจังหน่อย
เพิ่นไปขุดเอาอยู่นำมัน
แต่ว่ามันไข่ดี
อยู่นำมันโคกเนาะพ่อเนาะแม่นบ่ครับ
น่าจะแม่นจังสันละลูกคือสิแม่นเพิ่นไปขุดเอาละที่นู่นนี่จังใด
ครับ
เดี๋ยวเฮ็ด
มื้อนี้ก็เมนูหยังล่ะครับพ่อมื้อนี้
เดี๋ยวต้มปลา มื้อนี้ว่าสิต้มปลาตัวลูก
ต้มปลาบ่ครับ
พ่อคั่วไว้อยู่
โอ้พี่น้อง เครื่องเคียงครับพ่อน้อยเพิ่นเตรียมไว้ท่าเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ยอันนี้ดอกกระเจียวตัวลูก
อืม
ว่าสิต้มกินกับมันหมกเขียดน้อย
ครับ
หมกเขียดน้อยไว้ถาเนาะนี่เรียกปลาก็ได้
อืมปลา
ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกตัวพอดีต้มแซ่บนี่ล่ะ
ต้ม ต้มปลาต้มแซ่บปลาค่อเนาะพ่อเนาะมื้อนี้
แม่นพ่อว่าสิต้มใส่มดแดงนี่ใส่ไข่มดแดงนำ
อ๋อครับอืม
อ่าเดี๋ยวจัง เบิ่งต่อไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวปรุงหม้อกัน
เตาเตาคูคือเก่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งแหน่ บรรยากาศ ลมนิ่งๆครับมื้อนี้ ตอนยามกลางวันนี่ร้อนมายังครับอยู่นี่ร้อนบ่พ่ออยู่กาฬสินธุ์ครับ
โอ้ฮ้อนคักคือกันตัวมื้อเว้นนี่โอ้สนุกใครแต่ว่ามันล่มเป่าจักหน่อยตลกคันมันบ่ล่มพอแห้ง
ครับ โอ้อยู่ขอนแก่นนี่ร้อนมากเลยพ่อ
อิหยังล่ะใส่
อันนี้ก็ หั่นข่าตะไคร้เนาะครับเนาะเป็นเครื่อง
โอ้ ทอดซี่โครงหมูบ่มื้ออื่นจังทอดก็ได้
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบรรยากาศ อยู่บ้านครับผม บ้านบัวขาวกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวนำพ่อน้อยครับผม มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิกลับไปบ้านอยู่บ้านอีสานบ้านดงน้อยล่ะครับสิไปงานบวช ครับผม
เอาไปเอามดแดงครับ
ครับ อันนี้ก็โอ้ สุดยอดเลยครับบรรยากาศแบบนี้ บ่ได้กลับบ้านโดนแล้วแล้วคิดฮอดบ้านพี่น้อง นี่พี่น้องเครื่อง แมงกินูน
อันนั้นเอาเอาอึกมาให้
อันนี้ โอ้
ลูกน้องสาวทพองั้น
ไข่มดแดง โอ้คือหลายแต่ละพ่อ
แต่ว่าอันนี้แม่มันทันได้เปิดดอกเลย
โอ้โหมีหอดแมงมันดิพ่อ
<laughs> อันนี้สิต้มใส่ปลานะลูกเดี๋ยวเปิดเบิ่งกัน
อัน อันนี้เพิ่นเอามา
อันนี้น้อง น้องเจเล่บ่เอามาให้
อ๋อ
พ่อเพิ่นไปแย่
อ๋อ
พ่อเพิ่นไปแย่เออพอดีละปูสิใส่ต้มปลาซั่นดอกนะ
โอ้
ก็เลยห่อไว้
อันนี้อันอันนี้เพิ่นมันขายจั่งใดนี่ครับพ่อ
อ่ะบัดนี้ โอ้อันนี้บ่ได้ขายลูก
อ๋อเพิ่นเอามาให้
อันนี้
เพิ่นเอามาให้
อันนี้ร้อยหนึ่ง
อ๋อ
เอออันนี้ร้อยหนึ่งนี่
ป๊าดโถก็ได้หลาย
ได้บักหลายอยู่เด้ พี่น้องเอามาขายให้ซื้อดอก
ครับ
ไม่ได้หยังล่ะลูกนะ
มาของฝาก
อันนี้นี่น้องชายนะครับเด้อ
สวัสดีค่ะ
เอิ้นผมลืมบอกตัวล่ะผมตั้มเมียงามเด้อครับมื้อนี้
โอ๊ย อันนี้ของฝากจาก พี่ พี่นิด จากเมืองตรัง
ของฝากป๊าดโถ
แม่นเพิ่นฝากอาหารทะเลมาให้
อันอย่าสว่าจั่งซี้จั่งซี้เด้อครับอันลักเปิดแล้วล่ะครับอัน
นี่นี่
<laughs> อัน
<laughs> เปิดกินไก่สิเบิดแล้ว
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพี่นิดครับ
ค่ะ เดี๋ยวสิปิ้งให้มื้ออื่นให้พ่อน้อยซอยเดิมปิ้ง
ของฝากของดองของต้อน มีหยังแหน่ล่ะไส้เบิ่งกันน่ะไส้
มีปลาหมึกเกรดเอ
โอ้พี่น้องครับ
ก็ขนมแล้วก็ปลาหมึกหวานหลายอย่าง อันนี้
ใส่เบิ่งแหน่ไส้ อันนี้อันนี้คือหยังนี่ไส้
ขนมผูกโบ ขนมเมืองตรังว่าซั้น
อืมผูกโบ คือบ่ได้ผูกโบคันไส้
เอานี่แหมตำเบิ่ง เนี่ย
อ๋อเห็นเห็นบ่พี่น้องมันเป็นแบบโบ
อืม
อ๋อ
ยังบ่ชิมคือกันบ่รู้คือกันว่าเป็นรสชาติจั่งใด
ครับ อันนี้ก็ปลา
ปลาเค็มมั้ง
ทูตากแห้ง
อันนี้ปลาหมึกหวาน
ขอบคุณหลายๆครับผมที่ สำหรับของฝากเด้อครับ
เดี๋ยว
พี่นิดครับผม
แบ่งไปให้พ่อรุ่นกับแม่ตู่กินนำ
ครับ
ดังไว้ให้อยู่ลูก เออซ้ายขวดที่โน่นเลยก็ได้
อันนี้ก็
อันนี้ฝานมาพริกใส่จังหน่อยลูกมันจังบ่เข้า
ปลาน้ำพริก ครับ
แต่ว่าใส่หลายกับเผ็ด
ครับ
อันนี้
อ้าว
อืมบักบักพริก
มื้อนี้มันหลายแนวกิน
พันธุ์โบราณนี่พ่อ
แม่นลูก พ่อเห็นพันธุ์นี่ตั้งแต่หัวเมื่อคน
เอาแม่สิบ่ใส่ต้มปลา
ครับ
แต่มันบ่ค่อยมีได้เดี๋ยวนี้มันแทบจะสูญพันธุ์หมดละ
อืม
อืม
มาพริกหน่อย
เอาไข่มาใส่นำแน่เนาะต้มปลาก็ได้
ครับ
สิให้จ้อยกินแต่แม่มันนั่นติ
อ่า
ต้มปลาพี่น้อง
ใช่แล้วพอ
ต้มน้ำ
นี่เดี๋ยว
พอพอประมาณแล้วก็ใส่ตะไคร้ <coughs> ข่าแล้วก็ พริกครับพี่น้อง
ถ้าได้เอา
จากนั้นก็เกลือโรยใส่จักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ถ้าได้เอาเกลือลงอยู่เดี๋ยวใส่ชูรสก่อน
เนี่ยต้องล้าง
ใส่แนวแสบนี่ละก่อนหมู่
ใส่แนวแซ่บก่อน
อ่ะสำนี้ละพอประมาณ
ครับผม ใส่ได้แซ่บหลายดอกครับแนวนี้ <laughs> ผงนัวเนาะครับพ่อเนาะครับมัน
แม่น เกลือสิหลายๆจังหน่อย
อืม
น้ำมันจังแสบอ่ะ
นี่พี่น้อง เดี๋ยวรอชมกันนะครับเด้อถาเข้าหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ไส้เห็ดหยังนี่ครับ
ใส่สิขัวแมงจีนูนจ้า
อืมเว้าดังๆเนี่ยนะบ่ค่อยได้ยิน
ขัวแมงจีนูนจ้า
<laughs> อันนี้ก็ ไส้หน่อยครับผม เมียแอดมินต่ำล่ะครับ
บ่แม่นโสดโสด
อันอันอันใส่ใส่ใส่สุดอิหยังนี่ครับนี่
<laughs>
<laughs>
อุ๊ยควรไหล
เพิ่นก็เป็นพยาบาลครับผม
ให้แฟนคลับเดาเอา
เพิ่นก็เป็นพยาบาลอยู่อ่าวอร์ดไอ
ของ ไอซี
ซียู
ยู
ครับ วอร์ด ไอ ซี ยู ครับผม อยู่ไสก็ไสบอกแฟนแฟนคลับดู
อยู่ขอนแก่นจ้า
อยู่ขอนแก่นอยู่ศูนย์หัวใจเนาะ เป็นคนดูแลเกี่ยวกับหัวใจ
แม่น
เงินดิ
<laughs> ขอให้เราได้ดูแลหัวใจคุณนะคะ
นี่
บอกว่าจะเอาผักอีตูมาใส่มันมันโป่งหน่อยๆนึงลูกพอพอได้ใส่อยู่ดิเด็ดใส่ <laughs> มันจะหอมดี
อืมพี่น้อง
ใส่หมดแล้วล่ะพ่อ
ขอแม่กินนุ่นมน
ใส่ผักอีตูลงไปนำ
อู้หอมด้วยเหรอใส่
แม่น พ่อได้มาแต่ไส
และนานเขาปลูกไว้นี่มัน
บ่แม่นแมงจีนูนน่ะ
ไอ้ปลาปลาทูน
โอ้จีนู่นบ่ ซื้อน้ำปลาทูนตะลูกมื้อเช้านี่
จักบาทล่ะเนี่ยพ่อ
ห้าสิบ
อืม
ห้าสิบประมาณได้ร้อยกว่าโต
ห้าสิบบาทประมาณ ร้อยโตร้อย ต้นๆนี่ละเลย
ป๊าดพ่อชายเป็นเก็บแมงจีนูนเหลื่อมบ้านต่ำแหมหลายคักหลายแหน่
บ่
คือสิพากะคู่ขวบ
อันนี้ก็หม้อต้มปลาพี่น้อง
จังว่าเห็นน่ะ
นี่ใส่บักเขือเทศน้ำพอเนาะ
แม่นมะเขือเทศหน่อย
รสเปรี้ยวส้ม
แม่ตู่สิพาชายไปโรงบาลแหม
ไม่ได้ออกจากบักเขือเทศครับพี่น้อง
พันพันสมพันน้อยๆใส่ต้มปลามันแซ่บตัวลูก
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ยใส่ใส่ตักขึ้นมาใหม่กันนะใส่ คือหอมแท้วะ
หอมผักอีตู่หอมจีนูน
ป๊าดพี่น้อง บ่
ไข่พร้อมเลย
สูไปใส่มาลองชิมมันกันนะ
ยังบ่ทันสุก โอ้ยเนาะ
<laughs> หิวข้าวแล้วครับพี่น้อง นี่ไงได้กินบ่ครับ กินนี่กินแบบแบบคือจังแมงขั่วเกลือครับพี่น้องแล้วมีผักอีตูออกมาจักหน่อยหนึ่งนี่
เอ้ ไปถามยายปางอยู่หั่นยายปางหิวข้าวไป
โอ้ยสุดเท่านั้นครับพี่น้อง
บ่เห็นหุงปานใด
ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วพี่น้องปลาลงครับ ผมเอาปลาลงตอนน้ำเดือดๆดิครับมันยังบ่เข้า
แม่น
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว เด้อถ้าพ่อต้องลอง
อัน
มื้อนี้
เด้ปลาค่อใหญ่
นี้นี่เป็นปลาที่ได้มาจากอัน
มื้อนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดลูกตัวพอดีแซ่บๆ
โรงอันโรงอันสาโรงอันเขาเอิ้นว่าหยังอะพ่อ
หนองหมู่บ้านลูก
เป็นหนองบัวเนาะพ่อเนาะ
เออมันเป็นหนองหมู่บ้าน
วันที่เก้านี่พ่อ
หนองประมาณเก้าไร่น่ะเพิ่นลงหมู่บ้านนี่แม่ลูก
มาบ่ทัน
ว่า
เมื่อวานแค่เฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้อง
โอ้คันแม่นลูกมาทันก็ได้ถ่ายคลิปบักงามเลยล่ะคนเต็มหนองเลย
นั่น เพิ่นได้ปลาหลายบ่ครับพ่อ
หลายตัวลูกผู้ลางคนได้สิบกว่าโลก็มีผืนละร้อยนะ
ปลาเอ้ยอีหลีติพ่อ
แม่น
ปลา
อย่างว่า
บ้านใหม่แล้วบ่แม่
ผู้บ่หมานก็บ่ต่ำกว่าสามโล
ปลา
คันผู้หมานก็สิบโลขึ้นเจ็ดแปดโลเก้าโล
ปลาอิหยังครับพ่อ
มันสิมีปลาค่อปลาดุกปลานวลจันทร์ปลาหยังนะลูกเดี๋ยวพอเอาไข่มดแดงกับมดแดงใส่ต้มปลาก็ได้
ปลาคอปลาธรรมชาตินี่บ่ครับ
พ่อว่าให้เอาแห้งๆใหม่ๆเนาะ
เบิ่งพี่น้องสุดยอดบ่ครับ
เออนั่นแหละมันยังแซ่บ
ต้ม ต้มปลาค่อใหญ่ใส่มดแดงครับพี่น้อง
เป็นเป็นไข่ทั้งหมด <laughs> ผสมกันเลย
บ่ได้เด้บ่มีไข่ให้แกให้
โอ้ ตอนนี้ก็ขัวแมงจีนูนเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
มื้ออื่นตำบักหุ่งนำเด้อลูกนะได้มากอกมาบักงามเลย
โอ้หอมพี่น้องหอมได้ได้กินโอ้
เอาสิ
ได้กินบ่ครับ
อุ๊ยร้อนเด้อ
นี่พี่น้อง มาซีมนำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดกล้องให้ดีก่อน
แซ่บตัวละพ่อ
นี่ครับพี่น้อง
แซ่บบ่
แม่กินนุ่นมุน
มันมีแต่ตัวไข่เด้มันเป็นตาแซ่บ
อืม
หอมบ่
แซ่บพี่น้องแซ่บ สุดเท่านั้นเลยครับ
เฮิงไว้ยังสุกไว้
ใช่สิเฮ็ดอิหยังครับ
ปิ้งปลาปลาแห้งปลาแดดเดียว
อืม
พ่อน้อยซอยเดิม
<laughs> บ่แม่นว่ามีแต่หมูว่าติปลาแดดเดียว
เดี๋ยวฤดูฝนนี่สิได้ขายปลาแล้วเรา ตอนนี้มันบ่ค่อยมีเนาะ
เฮ็ดอาหารตามฤดูบ่ใช่
แม่น
นี่ละปลาที่เพิ่นได้มาว่าเนี่ยพ่อเอาตัวซุ่มตัวน้อย
ขายเบิด ขายหน่อไม้ขายผักขี้เหล็กขายซุอันซุแนว
เพราะว่าตัวใหญ่มันเวลาเขาไปทอดมันจะขม
นี่ตามของโปรดทรายเลยเด้อนี่
ผักกระเจียว
แม่นทรายมักกิน
อันเพิ่นขายจั่งใดนี่ครับพ่อ
อันนี้ยี่สิบบาทตัวลูกซื้อมาแต่อำเภอเขาวงได้พอไปขายของไปพ่อย่างเลาะตลาดเห็นกันเลยโอ้คือเป็น
อ๋อ
หอม
ตาแซ่บซั่นดอกซื้อไปไว้กับปนกับ
หอม
นี่ก็น่าสน
แม่แม่นตอนนั้นเราป่นใส่จักจั่นบ่
พี่น้องครับ หลายคนก็สิสงสัยว่า อีสานบ้านดงน้อยคือมีหลายคนแท้เดะก็สิมาอธิบายมื้อนี้ มาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อครับเด้อ อีสานบ้านดงน้อยนี่ก็สิมีพ่อใหญ่รุ่นกับแม่ใหญ่ตู้ครับเป็นครอบครัวหลักๆหนึ่งแล้วแล้วก็สิมีไอ้ปุ้ยจูผักกับเอื้อยเอื้อยปุ๋ยครับที่แทงปลาไหลดีๆครับผมเป็นอีกเป็นสองครับผมเพราะว่าสาเหตุที่แล้วก็มีตัวผมครับแล้วก็ยามผมผมนี่เป็นแอดมินครับผม คันยามผมกลับมาบ้าน พ่อเฒ่ามาบ้านพ่อน้อยซอยเดิมก็สิเฮ็ดเกี่ยวกับ การเฮ็ดอาหารกับพ่อน้อยซอยเดิมเป็นบรรยากาศหลายๆ ครอบครัวหลายๆสไตล์มาให้เบิ่งครับผมครับผมจั่งใดก็คันผู้ใดสงสัยก็ สอบถามได้เด้อครับเด้อ คันจั่งใดก็ขอออภัยนำเด้อครับผม
แอดมินตามฉายาหยังเกาะ
ฉายา ต่ำเมียงามครับ <laughs> ไอ้สไนเปอร์เล่าบอกได้ไอ้สไนเปอร์
พอใจ พอใจ
ไอ้สไนเปอร์ในตำนาน <laughs> ไอ้สไนเปอร์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับของฝากของต้อนเพิ่น เป็นผู้สนับสนุนอีสานบ้านดงน้อยมาตลอดล่ะครับกับพี่ตุ๊กแซ่บเวอร์ครับผมบ่ว่าแต่ นั่นแหละครับสุสุผู้สุคนล่ะครับผม ครับมาใส่ พี่น้องเริ่มได้กินไหมครับ ตอนนี้ก็หม้อกำลังเดือดฟดบ่ๆๆๆครับพี่น้อง กินเครื่องเคียงกินปลาออกมาแล้วครับนี่ แซ่บคักครับผม
ได้แล้วบ่ลูก บัดนี้เดี๋ยวดอกกระเจียวต้มก่อนลูก
ต้มดอกกระเจียวที่พ่อบัดทีนี้
แม่นต้มไว้จะกินกับหมกเขียดหน่อย
กินกับ บ่เขียดน้อยนี่เฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่เฮ็ดไว้แต่มื้อเช้านี่
ดอกกระเจียวครับพี่น้อง
โอเคปล่อยไว้นี้ละ สักพักหนึงประมาณจัก
ถ้าเขาบักหลายผ้าหนู
หกเจ็ดนาทีก็สุกดอกกระเจียวแป๊บเดียว
ครับ มาเบิ่งหม้อต้มปลาพี่น้องตอนนี้หม้อต้มปลานี่
สิสุกแล้วลูก
ได้ที่แล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาผักหอมลงจังหน่อยก่อนบัดเพิ่มความหอมคู่ความดีเหมือนกัน
โอ้ย
ใบบักกูดยาว
สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บขนาดนี้พี่น้อง โอ้หอมหอมหอม
เอ้าถ้าหมอว่างก็ปิ้งนะ
อืม
จังเขียวดีตรง
ครับ
เอาลงตอนนี้
เบิ่งพี่น้องได้ได้กินบ่ครับ
มันจังซิ
พุ่นน่ะไข่ไข่มดแดง โอ้ย หอมผักบัวผักหอมใบมะกรูดครับ สุดเท่านั้นครับพี่น้อง ถาข้าวเดียวนะครับเด้อ
ไฟเด้อป้าจอยไฟ
อ๋อ ปัจจอยสวัสดีนะครับ
ถึง
พี่นิดสวัสดีครับ
สิเหลือใดอันนี้น่ะ
ครับ
นี่เลย
อันนี้ครับ
โอ้ย
กันเก็บคนนี้ก็สิได้
อันนี้ไปไต่เขียดมาวะครับพี่นิด
ไต่เขียดมาก
โอ้ได้ปะครับใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งผลงานนะครับ
นั่นละเลย
เดี๋ยวนะครับ
เปิดหมแวดบ่
โอ้ปาดโถอันอันนี้
อือ
โอ้มองมาชัดมันเลย
อือ บ่ซัดได้บ่ มาปิดเออปิดหมแวดเนี่ยซัดดิ
โอ้ อันนี้อันนี้เขียด
เขียดน้อย
เขียดเขียดน้อยเขียดบักแอะ โอ้ โอ้ได้หลายอยู่เด้ครับบ่แม่นบ่ได้เด้อครับนี่
โอ้คันจับนี่ได้อยู่คันดุจับ
ไปแต่อยู่หมู่แถวๆได้ครับนี่
ก่อนเอาได้รถปู
อืม
โอ
เที่ยวไปเอาสอง้สามเทียแล้ว
อืม
ห่วย
เออ
ยังไปตำ หลายอยู่เด้ครับนี่
กินข้าวแรงไปนี่นิด
กินและได้
บ่กินข้าวแรง
บ่เห็นชัดปานใดพี่น้อง
กินและ
โอ้อันนี้ก็เบิ่งบ่ได้เพราะว่ามันสิเต้นเต้นออกนะครับ
เดี๋ยวมันเต้นออก
มันสิเต้นออก โอ้ พี่น้องเอาครับ
อืม ปิดไว้บัดนี้ไป
ครับ นี่นะครับอีสานบ้านเฮา
พักผ่อนมาถึงโดนแล้วบ่
หาแนวกินแลงเนาะครับเนาะ นี่ละเขียด
อ้าวแม่ ผู้ใดมาอยู่
เอาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เดือดแล้วต้มปลาก็ได้ทีแล้ว
โอ้ได้การลุง
พอหน่อยก็ทำการซิมแล้วครับพี่น้อง
ซิมกันนะบัดนี้ เป่ากันดอกมันห่อน
<laughs> เอาลุ้นกันครับพี่น้องแซ่บเสียบ่แซ่บแต่ว่านี่โอ้ยเหมือนแต่หน้าตากับว่ามันสุดเท่านั้นแหละครับ
โอ้ได้การเลยลูกว่าต้องเพิ่มหยังแล้วนี่
แม่นบ่ครับ <laughs> อืม
แมนแมนลงโตเปี้ยเลย ขอท่าขอท่า
แม่นบ่น้อ
โอ้
แมนจ้ะนี่ซิมเบิ่งลูก
โอ้พอว่าแซ่บกันสุดแล้วล่ะครับนี่ มา
มันนัวได้ใส่ไข่มดแดงมันน้ำมันนัวดีไหมลูก
ครับ
ใส่สิเมื่อยหยังใส่รับออเดอร์ซื่อ
ปิ้งปลาแดดเดียวครับพี่น้อง ปิ้งปลาแดดเดียวพอหน่อยซอยเดิมครับ
ผม
ไปพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับบัดที่นี่หิวข้าวคักแล้วล่ะ
โอ้ยจะแม่นส่องใส่ตาใส่เนาะ
ที่นี่
นายจอมเอามาให้นี่
พอหน่อยก็ดีหั่น หอมเนาะพ่อเนาะ
ใบใบซี่หอมตัวลูก
หอมใบใบผักผักซี่เนาะ
ซี่หอมบ้านเฮา
ใส่กับ ไข่มดแดงครับพอดีลุงจอม
<laughs> เจ้าจอม
เจ้าจอมเพิ่นเอาไข่มดแดงมาฝากครับพี่น้องนี่แหละเพิ่นนี่แหละอยู่อยู่บ้านนี่แหละนี่แหละครับนี่อยู่บ้านนั่นแหละครับผมนั่นนั่นเพิ่นก็กำลังเล่น
นี่
อาร์ โอ วี อยู่ครับ <laughs> ส่วนเพิ่นกินข้าวนำเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวมาแล้วครับ นี่ครับ ก้อยไข่มดแดงอู้อาหารเกิดครับมื้อนี้
มาลูก
เกลือพอเนาะ
แม่นใส่หลายบ่ได้ได้เค็มไปแต่ได้ไข่มดแดง
แม่นบ่ครับ
แม่น
เกลือใส่จักหน่อยหนึ่งอันนี้ก็
ใส่นิดเดียว
ผักชีหัวหัวหอม เกลือ ก็ใส่หยังอีกแล้วครับพ่อผงชูรส
อันนี้ชูรสลูก
พริกผงนำครับ
แม่นพริกผง
แล้วก็ น้ำ
ข้าวข้าวคั่วนิดนึง
น้ำปลาใส่บ่ครับพ่อ
บ่บ่ใส่ลูก
บ่บ่บ่
แม่น
พ่อใหญ่น้อยเลากินแต่เกลือ
มันอยากเค็มพิลิ้นอะไรดอกใส่ยามใดเพราะว่าใส่แต่เกลือมันจะแซ่บกว่า
อืมผงชูรสครับ ผงชูรส
ชูรสอายุได้แจ่วขัวอยู่
อืมพี่น้องใส่แจ่ว
ยายปางเขาขัวเบิด
จักหน่อยหนึ่งเพิ่มความจี๊ดจ๊าด
บ่ โอ้หยิบ หยิบขวดผิด บ่ใส่หลายดอกลูกมันสิเผ็ด
ข้าวคั่วอยู่ไหนล่ะพ่อเดี๋ยว
พ่อแม่บอกว่าเขาขัวของใหญ่แล้ว
ตำลอง เดี๋ยว
โอ้หยิบผิดที่เนาะว่าใดมันปลุก
เด้
อ๋อนี่ครับ
คล้ายๆกันเนี่ย
เมื่อกี้ยึดกระปุกรสดีครับพี่น้อง
ใส่นิดนึงลูกพอมันหอม
อืม มันเป็นเหตุการณ์นั่นแหละครับนี่ โอ้ยพี่น้องสดๆจาก
แต่ว่าก้อย
จากห้างครับผมหมดแดง
ก้อยไข่มดแดงนี่บ่ได้ใส่ส้มยากหรอก
ครับ
มันมันเป็นรสชาติพอดีของมันเลยซุปแม่ที่มันติดมา
ครับ
อันนี้มันไข่ผากนำไข่ผากไข่ตรงเนี่ยผสมกัน
ครับ
ก้อยแห้งสิแล้วพอก้อยยำใดก็ได้
แม่นบ่ครับ
แม่น
อืมน้ำลายแตกแล้วครับพี่น้อง
บ่บ่ซิมก็คิดว่าแซ่บแล้วล่ะลูก
ครับไปกินข้าวครับพี่น้องมาที่นี่แนวกินหลายคักครับมื้อนี้
ถาดผ้าขาวใหญ่พ่อใหญ่น้อย
นี่แหละเด้อครับพี่น้องแนวกินมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นแม่แม่ปางครับผม
สวัสดีแฟนคลับไปไหน
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
<laughs> แม่ปางหิวข้าวแล้วครับ ถ้าลูก
ห่วยหลานมากินข้าวมากินข้าวน้ำตา โอ้มาเฮ็ดสีฟ้าให้ภาษีหน่อยบ่
เพิ่นไปนำนะ
โอ้
ผมก็เลยมาเบิ่ง
เออเออ
ว่าก็เลยมาบอกเพิ่นว่าไปหา คนมาแล้วก็เลยสิเฮ็ดมื้ออื่น
โอ้เริ่มมืออื่นบ่
ว่าสิเฮ็ดมื้อเดียวหั่นละ เพิ่นว่ามันยังค้างอยู่วัด
ห่วย
นี่นะครับพี่น้องน่ากินครับมื้อนี้ อืมอันนี้
มกเขียนน้อย
หมูเขียดน้อยอันนี้ ไข่มดแดง
ยังไตอยู่
อันนี้ ขัวแม่กินนู่นครับอันนี้ปิ้งปลาปิ้งปลาเดี๋ยวเดียวใส่เป็นหูปิ้งครับสุดยอด
อุ้ยปิ้ง
ยอดดัง
ไหมพ่อม
อันนี้ก็
ปิ้งดำแต่ลูก
ให้ปลาสลิดมาแม่นะ
ต้มส้ม
ให้ปลาสลิดมาแม่
ปลาค่อใส่มดแดงครับ อันนี้ก็ ลวกดอกกระเจียวครับผม
นี่ละกินกับหมกเขียนเนี่ยลูกในการแล้ว
มาเด้อครับพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันครับ
มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อครับบัดนี้แฟนครับทุกคน
ครับผม นะ
ทั้ง
ปลาเนี่ยหน่อยค่อยเดินกัน
ต่างประเทศทั้งในประเทศเท่าแหละมากินข้าวแลงน้ำกันเด้อครับ
ครับ
กินข้าวแรงเด้อ
ชัดปะจ๊ะ
คันฮ้อนน่ะปางนี่บ่เบิ่งกดถิ่ม
อืมในการพอดีอยู่
บ่มัก
พอเฮ็ดบ่ได้ซิมเลย
บ่ต้องแบ่งเงินให้เลาใช้เพิ่นว่า น่ะปางน่ะบ่ต้องเอาเด้อเพิ่นว่า
เขาก็ติดมือพอ
เอา เฮ้ยเลยปลามันมัน
ไปอันขุดขี้ดินนั่นใส่กระถางให้ยายปางปลูกดอกไม้บ่ไปเล่นขี้ดิน ข้าวเหนียวธรรมดา
มาเด้อพี่น้องเด้อต้มปลาค่อพี่น้อง
อืม อืม พ่อแม่เราอยู่ถึงบ่ล่ะเราก็อยู่ไกล
เออ
บอก
พระไม่แม่จักตอนนะลูก
นี่ <laughs>
เออ
เอา
ตอนผู้หายได้แม่
พี่น้อง
แป้งซาบ่
ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้อง
อืม
อืม
ตัวเป็นๆอยู่กัดปากก่อน
นี่ล่ะมาเพิ่นแย่วางเลย
สูตรใดบุพ่อใหญ่น้อย
สูตรนี้แล้วมันจังแซ่บลูกคันใส่น้ำปลามันเพราะว่ามันเป็นเข้มๆดักๆหน่อย
โอ้ยไอ้จอม ใส่เกลือ
มันใส่หน่อยก็ยังเข้มอยู่ คันใส่เกลือกับชูรสก็เป็นนัวๆกว่ากัน
นี่พี่น้องก้อยไข่มดแดงเดียวครับแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ถ้ากินดอกกระเจียวมาจ้ะ
แต่กันเฮามี
แล้ว
ป่นปลาเข็งแม่ไข่นี่แฮ่งเข้ากันดีได้ใส่ ดอกกระเจียวนี่
อืมใส่มากินกับป่นจักจั่น
มื้ออื่นมีอยู่เด้ล่ะไปทูนเอาให้อยู่
เดี๋ยวมันสิหอม
มันหอมอีหลีเดะ
ของแท้ได้ใช้ใช้ตัง
น้ำมันมาดอกกระเจียวมันหอมหินๆ
เจ้าน่ะพาข่อย
ตำกินเป็นบ่
นี่เหรอ
อื้อหือ
ป่นใส่อั่น
เคยกินบ่ลูก
ดอกกระเจียวลืมทุ่ง
ไข่นั่นล่ะไข่แม่ป่นใส่ปลาทูตอนนั้นป่นแล้วบ่
จำ
มันสิหอมๆคืนๆหน่อยหนึ่ง
กิน
คันเรากินกับป่นกับหยังมันจั่งแซ่บ
ครับ
อืมกินกับหมกเขียด
มันเป็นยา
ยารักษาหยังแม่
รักษาท้องอืด
ยาเย็นมันเป็นยาเย็นวะ
ที่เรา
ท้องอืดท้องเฟ้อ
บอกตัวแฟนคลับเลย
ของกับแม่นอีหลี
ก็ซ้ำสมุนไพรนั่นน่ะ ดอกหวาน หวานป่าก็ว่าแม่นไป
แซ่บบ่ครับ
ว่ามันแซ่บแซ่บกว่าใส่อั่นผักติ๋วเด้อพ่อว่า
อันใด
ต้มใส่มดแดงน่ะ
แซ่บหมดละไส้นะหิว
มาเด้อพี่น้องเด้อต้มปลาสดน้ำโกโก้ครับผม
อืม
มันไส้กินแกมมันเนี่ยเด้อ
อืมเอาเลยลูก คือหมอย่างนี้ได้พอบ่ได้ตักมาหมด
มันก็บ่เบิดพอ โอ้ยคิดฮอดบักหลาเนาะ
เราสิไปกินอิหยังมื้อนี้เนื้อย่างบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว
อันนี้มันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเลย
อันใดหอมกว่ากันสองสี
อืม ตัว
อันนี้มันคือ
ตัวนี้นะหอมกว่า แต่ตัวนี้ก็สิหอมคือกันนะ แต่สวนหน่อยบ่ได้หอมกว่า
แม่ก็ว่า
ลวกผักกระเจียวครับพี่น้อง ผักกระเจียวหรือว่าดอกกระเจียวใช่
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวลูก
ดอกดอกกระเจียวครับพี่น้อง
ดอกกระเจียวลืมถุง
มันจะ
ร้องว่าจั่งใดก็พอ
ฮะ
เพลงเพลงไอ้ปอยฝ้ายเด้เนาะ
ลืมตะกี้ตะกี้พ่อร้องอยู่เด้อั่นเพลงดอกกระเจียวอยู่
อืม
ของปอยฝ้ายบัดนี้ลืม
โอ้แม่ดอกกระเจียวอิหยังดอก
ถามบักหลาน
บักหลามันร้องแหมแต่น้อยน้อยมันไปร้องประกวด
อืม
ดอกกระเจียวลืมทุ่ง
มันก็มัก ซุมื้อมันลืมหมดแล้ว น้องว่านเพิ่นยังว่ามักพิณจะไปบ่รอดเพิ่นว่าเรียนแล้วไปบ่รอดเพิ่น ดำก็ดำเพิ่นว่า
เพิ่นไปถ่ายรูปมันนางน้อยนั่นคนทางใดที่ใส่อั่นกางเกงขาดขาเข้านั่นเด้อ อยู่ในกระ
อันใจส่งมาให้นะ
ก็เคยกิน
เอ่อใต้บ่
อืม
ร้านไอ้แม่ก็เป็นขี้หมูคนที่ซื้อหมูนำอยู่บ่ได้
ตรง
หึ ไอ้ขี้หมูคันมักออมเลี้ยเด้น่ะ แก้มลงแห่งกาบมื้อนี้
จำเอาปลาให้มัน เนี่ยเนี่ยตำปิงปลา
กินปิ้งปลาได้พี่น้อง
บ่ทันได้สน
หมดแล้ว
เดี๋ยวนะมือ
เจ้าก็เอิญเล่าเนี่ย
เราสิไปเฮียนงานเขาเจ้าไปงานเฮียนดี
หลายแนวกินลืมกินฮอดกินนู่น
กินเด้อค่ะพ่อ
สี่สิบบาทกินนู่นพอ
เอาทำไง บ่สดน้ำมันบอก
พอละ
ฮะ
อิ่มอิ่มละ
ไม่ได้ไข่มดแดงเยอะอยู่ใต้ถ้วยนี่
อืมเจ้าเอาเลยข่อยมอบให้
มันขอนอยู่คนสวยตัวลูก ที่นู่นก็มีแต่ตัวไทยกัน
ลูกชายถือโตมันขมป่ะ
เสื้อก็บ่นุ่งให้เด้อใส่เสื้อก็บ่นุ่งให้ลูกเลยมา เอาหมวกโค
แม่งกินนู่นเด้อพี่น้องมาเด้อ
ถือขวดโค้กมาว่าขอน้ำเย็นน้ำเหมือนอีป้าเนี่ยอีแม่ก็ได้โค้กอันนี้เลยก็ดีแช่ตู้เย็นมีแค่ขวดหน่อยให้ดีใจ
คนเป็นไผ คนเป็นคนนอนหน้าแต่
จะเราเป็นคนหยังเขาก็บ่ฮู้
เงินภาษีบ่เนี่ย <coughs> เออแล้วมันเขา
เฮ้ยกินข้าว
เดี๋ยวคนจะทวงอะมาอีกแล้วบ่
อืม
คิดฮอดพ่อแม่เนาะ
หมอนบ่แม่นเราสิไปเล่นอยู่บ่มื้อนี้เราต้องไปวงนะ
เพื่อ
ภาษี เราไปส่งผัวแล้วเราก็ไปถึงงานไปงานให้อยู่
อืม
เอาสักมาหาเราตรงวัน
ผู้ใดเป็นหยังวะพ่อ
มีคนตาย ไม่ใช่
อู้ยซอยทางกัน
ผู้เฒ่าลูก เราอยู่ก็เจ็ดสิบกว่าหน่อย
เราคนก็เจ็บบ่
เราป่วย
เราเป็นผู้ดอกเราเป็นออทิสติก
ก็ป่วยคือเก่า
โอ้ มีคนได้ปลาตัวใหญ่คักๆบ่ลงหนอง
ก็ซ้ำนี่ล่ะซ้ำไม่ลงผมเลย เอาอยู่หมอเขียนเอามากินได้ได้มันเหมือนนะ
อืมไม่กินมื้ออื่นจ้ะเนาะ แต่สิกินต้มปลาให้
ผู้ใดน้องเรามาเช้าพ่อก็ลืมว่าได้สองกิโลอยู่พุ่น
ปาดตัวหนึ่งบ่พ่อ
ปลาปลาค่อตัวนึง
ปาด
เออลุงออดนี่ผู้ใดเราเว้าให้ฟังอยู่ว่าผู้ใดน้อใดก็ลืมซะผู้ใด เขาเจ้าจอบบ่อนยามมื้อแลง คนขึ้นมาแล้วปลามันก็มาบ่อน
เต้าของมากินนั่นเป็นอย่างซ่าบางนาใครมึง
ถ้าบ่แม่นปลาตลาดแล้วเนื้อมันสิอ่อน
ปลาหนองธรรมชาติเนื้อมันจะหวานกว่าปลาเขาเลี้ยงเด้ปลาเลี้ยงก็เป็นเนื้อคุๆจักหน่อยหนึง
อืมเบิ่งนะกินก้อยไข่มดแดงมดแดงกะกะไส้
จะเป็นพ่อกับแม่
แม่มึงเนี่ยล่ะ
ก็มันก็กับกัน
ดูมันเป็นจังไดก็ได้
พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผม ช่องอีสานบ้านดงน้อยครับผม ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ครับผม ยุบ นี่ครับพี่น้องน่ากินครับ
ของพ่อใหญ่หน่อยสดให้เบิ่งจะค่ำใหญ่ๆกันนะ
อืม หน่อยกินดอกกระเจียวแล้วเบิ่งแนวมัก
ครับ
อืม เรื่องนี้นะ
สุดยอดเลยเลยครับผมมีปนปลาเข็งแม่ไข่หนูโอ้ย
ขาดกึบ
อืม
อืม
อืมน่ะ แหง
แต่ว่าขามันแข็งเลย
ยำได้ไหน
ครับผม
แบบนี้แหละครับ
สวัสดีครับผม